สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับก็หลังจากที่เราทำคลิปแกะกล่องไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ไปใช้งานมาหนักหน่วงมากๆนะครับ ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับเจ้าตัว rf เจ็ดสิบ สองร้อย นะครับ f สองจุดแปด นะครับ จริงๆจะทำคลิปรีวิวมาตั้งนานแล้วแหละนะครับ แต่ว่าพอดีว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะสอบ midterm นะครับของมหาลัยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้มีโอกาสทำคลิปเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอดีว่าทำงานเสร็จพอดีนะครับ ก็เลยโอเคถือโอกาสมาอัดคลิปรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ กลัวว่าวันข้างหน้าจะไม่ว่างอีกนะครับเดี๋ยวให้ดูรูปทรงก่อนนะครับ ตัวที่เราจะรีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว rf นะครับ เจ็ดสิบ สองร้อย f สองจุดแปด นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมกำลังสั่งกำลังมานะครับ ก็จะเป็นตัว rf ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ สองจุดแปด นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวค่อยไว้รีวิวกันทีหลังนะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบ สองร้อย นะครับ หน้าตาเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างออกไปจากเลนส์ อี เอฟ นะครับ เดี๋ยวต้องบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย Canon นะครับจะมีกล้องอยู่ประมาณหลักๆ สอง ชนิดนะครับ เอาที่คนเล่นกันแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นตัว ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ก็จะเป็นตัว mirrorless นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น mirrorless เนี่ยนะครับ เลนส์ที่เป็นเลนส์ของเขาจริงๆที่ไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเลนส์ rf นะครับผม ซึ่งเลนส์ rf เนี่ยไม่สามารถเอาไปใส่กับ ดี เอส แอล อาร์ ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่สามารถใส่ได้เลยนะครับ ก็ใช้ได้แค่กับ Full Frame mirrorless ของเขาเท่านั้นนะครับ Full Frame แบบ เอ พี เอส ซี ก็ใส่ไม่ได้นะครับ พวก เอ็ม สิบ เอ็ม ห้าสิบ อย่างเงี้ย ก็ใส่เลนส์ rf ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องใส่เฉพาะกับ Full Frame mirrorless เท่านั้นนะครับ แต่กลับกันนะครับ ตัว body ที่เป็น Full Frame mirrorless เนี่ยนะครับ สามารถใส่เลนส์ อี เอฟ หรือว่าเลนส์ที่ใช้กับตัว ดี เอส แอล อาร์ ได้ทุกตัวเลยนะครับ ผ่านอะแดปเตอร์แปลงไม่ว่าจะเป็นหมุดแดงหรือว่าหมุดขาวนะครับ ก็สามารถใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะครับ นี่คือความโกงของ mirrorless full frame ของทาง Canon นะครับ ตอนนี้ mirrorless full frame ของ Canon จะมีทั้งหมด สอง ตัว ไม่ใช่สิ สี่ ตัวละ ตอนนี้ สี่ ตัวก็จะมีเริ่มจากตัวน้องเล็กสุดนะครับ ก็คือ อาร์ พี นะครับ อี โอ เอส อาร์ พี อี โอ เอส อาร์ นะครับ ก็คือตัวที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็น อี โอ เอส อาร์ หก นะครับ หรือว่า อาร์ หก นะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดณปัจจุบันก็คือ อาร์ ห้า นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ซึ่ง อาร์ หก กับ อาร์ ห้า เนี่ยเพิ่งเปิดตัวได้เมื่อเดือนที่แล้วมั้งนะครับผมก็เป็นตัวที่ถ้าเทียบกับตัว ดี เอส อาร์ ก็จะเป็น วัน ดี เอ็กซ์ ในรูปแบบของ mirrorless นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว Pro นะครับผมก็จะเป็นตัว โอ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ตัว Semi Pro เนี่ยจะเป็น อาร์ พี นั่นเองนะครับ ซึ่ง อาร์ พี เนี่ยก็มีคนใช้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอื้อมถึงนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพอะไรเงี้ยมันก็ดีมากๆนะครับ ทั้งสายวิดีโอทั้งสายภาพนิ่งเนาะนะครับผม อ่ะ เลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย นะครับผม เริ่มจากราคาก่อนแล้วกันนะครับ ด้วยความที่มันเป็น เลนส์ตัวใหม่นะครับวัสดุอะไรใหม่หมดทุกอย่างเลยเนี่ยนะครับผมมันก็จะค่อนข้างมีราคานิดนึงนะครับราคาประกันศูนย์นะครับตัวที่เปิดออกมาเลยเนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับอันนี้คือประกันศูนย์ของ Canon เลยนะครับถ้าเป็นประกันร้านนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทมีคนเคยถามเหมือนกันนะครับว่าประกันศูนย์กับประกันร้านเนี่ยต่างกันยังไงนะครับประกันศูนย์เนี่ยนะครับเขาจะ service นะครับเราตลอดชีพนะครับไม่มีประกันหมดอะถึงแม้ประกันหมดเนี่ยก็ยังเวลาเราเอาเลนส์ไปซ่อมนะครับที่ศูนย์ Canon เนี่ยก็จะได้ส่วนลดนะครับ discount ไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบตลอดชีพเลยนะครับเอาไปเปลี่ยนยางนะครับเอาไปเปลี่ยนพวกอะไหล่เอาไปซ่อมอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้ค่า service เนี่ยถูกลงนะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือข้อดีของประกันศูนย์แต่ข้อเสียก็คือมันแพงมากๆนะครับแพงแบบแพงกว่าประกันร้านแบบ สองหมื่น สามหมื่น อะนะครับถ้าเกิดประกันร้าน ห้าหมื่น ก็แบบประกันศูนย์ประมาณ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ประมาณนี้นะครับราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับน้อยคนนะครับน้อยคนที่จะซื้อเป็นประกันศูนย์นะครับส่วนมากแล้วเขาก็จะซื้อประกันร้านกันแล้วก็เวลาเบื่อก็ปล่อยขายต่ออะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งประกันร้านเนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเนี่ยผมแอบมองว่ามันก็แพงนะนะครับมันก็แพงแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าซื้อมาแล้วถ้าเกิดว่าเป็นช่างภาพมืออาชีพรับงานอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยผมว่ามันก็คืนทุนได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมืออาชีพนะเพราะว่าเลนส์ เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยต้องบอกก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นตัว อี เอฟ นะครับหรือว่าเลนส์ตัว rf เนี่ยนะครับไม่ใช่คนธรรมดานะที่จะซื้อไปนะครับเพราะว่า เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยมันจะต้องเป็นช่างภาพมืออาชีพแล้วถึงจะซื้อไปใช้นะครับมันคงไม่มีคนธรรมดาคนไหนแบกเลนส์บ้องขาว เจ็ดสิบสองร้อย ไปถ่ายแฟนไปเที่ยวหรือแบบไปถ่ายครอบครัวอะไรเงี้ยนึกออกปะเพราะว่าราคาเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเสือขาวของ Canon เนี่ยนะครับราคามันก็จะค่อนข้างที่จะแพงนะครับถึงแม้จะเป็นตัวที่ต่ำสุดนะไอตัว เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สี่ อ่ะของ อี เอฟ อ่ะนะครับราคานั้นก็หลักหมื่นอยู่เหมือนกันนะนะครับผมซึ่งราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยมันจะเป็นกระดูกสันหลังของของช่างภาพเลยนะครับถ้าเป็นช่างภาพมืออาชีพเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องมีตัวเนี้ยไว้ครอบครองอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเป็นตัวของแบรนด์ไหนนะครับแล้วก็อยู่ในเกรดไหนนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเหตุผลที่ผมซื้อมานะนะครับอย่างแรกเลยด้วยความที่ผมใช้ ออส อาร์ นะครับผมก็กำลังที่จะย้ายนะครับไม่ใช่ย้ายค่ายนะหมายถึงว่าย้ายจากเลนส์ตัว อี เอฟ ทั้งหมดเนี่ยนะครับขายออกหมดตู้เลยนะครับแล้วก็จะย้ายมาใช้ rf นะครับซึ่ง rf เนี่ยผมอาจจะเก็บไม่ได้ทุกตัวเพราะว่าราคาเนี่ยมันมันครึ่งแสนเกือบทุกตัวเลยนะครับมีแค่ตัว สามสิบห้า ที่ราคาหมื่นต้นๆนะครับผมผมก็จะซื้อแค่ตัวที่ผมจะได้ใช้เป็นตัวที่เป็นกระดูกสันหลังของช่างภาพนะครับจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับเอ้ยมีทั้งหมดสามตัวนะครับอันดับแรกคือ Ultra Wide ครับ สิบห้า สามสิบห้า นะครับผมอันดับสองคือระยะ normal จนถึง Portrait ได้นะครับ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ นะครับแล้วก็ระยะสุดท้ายระยะ Tele นะครับก็คือ เจ็ดสิบ สองร้อย นี่คือสามกษัตริย์นะครับของช่างภาพทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ช่างนะครับต้องสามระยะเนี้ยคือระยะที่ทุกแบรนด์ทุกค่ายจะต้องมีนะครับ Ultra Wide Normal แล้วก็ Tele นะครับผมก็เสริมขึ้นมาอีกก็จะเป็น Fix ห้าสิบ แบบ Portrait อะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมตัวที่ สิบสองร้อย เนี่ยนะครับก็น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งโลเจ็ดขีดนะครับ ก็เป็น เจ็ดสิบสองร้อย ที่เบาที่สุดในโลกณปัจจุบันนะครับณที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะมีตัวที่มาเบากว่าตัวนี้นะครับ แต่ผมพูดตรงนี้เลยว่ามันเบามากๆ เบาแบบมันไม่น่าจะมีตัวไหนที่เบากว่าตัวนี้แล้วนะครับ เออ มันเป็น เจ็ดสิบสองร้อย ที่เบาจัดๆเลย เอ่อ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยหนึ่งโลมันก็อาจจะจะดูหนักใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงว่าในระยะ เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ย ตัวเนี้ยคือเบามากนะครับ เบากว่าทุกค่ายที่ทำ เจ็ดสิบสองร้อย มานะครับ คือค่ายอื่นอะเวลาเขาทำ เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ย มันเป็นเลนส์ที่ค่ายนั้นอะมีอะไรดี คือต้องใส่มาให้หมด คือเอามาแข่งกัน คือเป็นเลนส์ที่แบบคุณมีอะไรดีอะคุณยัดมาใน เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ย แต่ว่าทุกค่ายอ่ะเขาจะเน้นในเรื่องของ performance ว่าเฮ้ย เจ็ดสิบสองร้อย กูจะต้องเป็นเลนส์เทพ กูจะต้องเป็นเลนส์ที่แบบโหเหี้ยค่ายอื่นต้องมาล้มไม่ได้ แต่ Canon เนี่ยนะครับ ไม่ได้มีดีแค่ performance นะ performance คือดีนะ คือดีจัดๆเลยแหละ แต่เขาคำนึงถึงคนใช้อ่ะ คำนึงถึงคนที่แบบ เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเรายัด performance เยอะๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่คำนึงถึงน้ำหนักเนี่ย โอเคล่ะ คนที่ซื้อไปเนี่ย เขาอาจจะคิดถึงเรื่อง performance แต่เขาจะไม่ค่อยหยิบมาใช้นะครับ ผมถามท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนเลยว่าใครที่มี เจ็ดสิบสองร้อย ไว้ในมือ เคยหยิบออกมาใช้ไหม หรือใช้แบบกี่ครั้งอะแทบจะนับได้ ผมเคยใช้ อี เอฟ เจ็ดสิบสองร้อย สองจุดแปด ตัวไม่มีการสั่น นั่นขนาดตัวไม่มีการสั่นนะ ผมยังนับได้เลยว่าผมเอาออกมาใช้อ่ะกี่ครั้ง นึกออกปะ คือมันเป็นเลนส์ที่มันไม่ใช่ควรที่จะต้องพกออกไปเที่ยว นึกออกปะ หรือไปพกแบบถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนักมากๆ พอมันหนักอ่ะเราก็ไม่อยากที่จะพกออกไปนะครับ สู้แบบพก สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด ไปก็ได้ ถ่ายละลายหลังเหมือนกันเบากว่าด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นเลนส์ที่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่แบบจะซื้อไป ยกเว้นคุณมีเงินอะนะ ถ้าเกิดคุณมีเงินก็ ก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ว่ามัน มันเป็นเลนส์ที่ช่างภาพอะควรจะมี แต่ว่าคนธรรมดาก็ต้องคิดแหละว่าเราอะอยากจะซื้อมาไว้ไหม หรือว่าซื้อมาเนี่ยเราจะเอาไปใช้งานอะไรอะไรแบบเนี้ยนะครับผม อ่ะพูดถึงเรื่องน้ำหนักแล้วนะครับ น้ำหนักเนี่ยมีน้ำหนักที่เบามาก เบา เบาที่สุดตั้งแต่ Canon เคยทำมา แล้วก็น่าจะเป็นตัวที่เบาที่สุดในโลกณตอนนี้นะนะครับ ที่เอ่อทุกแบรนด์ทำเคยทำ เจ็ดสิบสองร้อย มานะนะครับ ไม่ต้องพูดถึง Sony G Master เนี่ยผมบอกเลยว่าหลังหักนะครับผม ทีนี้พูดถึงเรื่องเรื่องน้ำหนักเสร็จแล้วนะครับ ก็มาในเรื่องของราคาเนาะ ราคาเนี่ยมันเป็นราคาสำหรับ mass production แหละหนึ่ง แล้วก็ราคาของช่างภาพนะครับ อยู่ที่ว่าคุณจะซื้อสดหรือว่าจะผ่อน อันนี้ก็แล้วแต่คุณแล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนเนาะ อ่ะ เรามาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกกันบ้างนะครับ เกริ่นยาวเหลือเกินนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับผมของท่านผู้ชมเนี่ยนะ ก็อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ มันก็จะมีค่อนข้างที่จะหลายปุ่มมากๆนะครับผม ปุ่มบนผมขออนุญาตดูนะ ปุ่มบนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการโฟกัส โฟกัสแบบทั้งหมด หรือว่าจะเป็นโฟกัสแบบใกล้ที่สุดนะครับ อันที่สองก็จะเป็น auto focus manual focus นะครับ อันที่สามเนี่ยก็จะเป็นตัวเปิดกันสั่นหรือปิดกันสั่นนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยกันสั่นมีทั้งหมดสามโหมดนะครับ กันสั่นตัวนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีห้าแกนนะนะครับผม ผมไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าน่าจะมีห้าแกนประมาณนั้น เพราะว่าของ Sony ก็มีห้าแกนนะครับ กันสั่นเนี่ยสามารถเลือกได้สามโหมด ซึ่งผมไม่รู้จริงๆว่าไอ้สามโหมดเนี้ยมันแตกต่างกันยังไง ส่วนมากก็ใช้โหมดเดียวนะครับ การเปิดกันสั่นกับปิดกันสั่นมีความเห็นต่างได้ชัดไหมนะครับ ต่างกันชัดมากนะครับ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณถือถ่ายนะครับ เดินถ่ายอะไรเงี้ย แบบเดินถ่ายอะไรเงี้ย มันแทนแทนโรนินไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แทน gimbal ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่น่าจะมีการสั่นของเลนส์ตัวไหนที่จะแทน gimbal ได้นะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณถือถ่ายเฉยๆ อาจจะในเรื่องของ mass production เนาะนะครับ พวกทำ YouTube ทำช่องทำบริษัทอะไรเงี้ยที่มีสองมุมกล้องสามมุมกล้องนะครับ ตัวนี้เอาไว้เป็น candid เอาไว้เป็นเจาะเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณถือถ่ายเฉยๆเนี่ยนะครับ แล้วแบบแค่ pan ซ้าย pan ขวาเงี้ย การสั่นเนี่ยช่วยมากนะครับ แล้วก็นิ่งมากๆเลย เหมือนกับเราเอากล้องเนี่ยไปติดกับขาตั้งกล้องเลยนะครับผม คือมันมันขนาดนั้นจริงๆ แล้วคุณสามารถโฮมันได้นานมากๆนะครับอ่ะสมมติว่าผมนั่งตรงนี้เป็นโต๊ะนะนะครับ แบบโฮแบบเนี้ยได้นานมากๆ เพราะว่าเลนส์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักที่น้อยนะครับ แล้วก็ balancing อะไรเงี้ย คือมันมันค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ เมื่อติดกับตัว ออส อาร์ นะครับ ถ้าติดกับ อาร์ พี เนี่ยนะครับ ก็ยังดีอยู่นะนะครับ เท่าที่ผมไปดูคนรีวิวที่เขาใช้ อาร์ พี กับตัว เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ย เขาบอกว่า balancing มันดีมากๆนะครับ ไม่เหมือนกับตัวที่ใช้ อี เอฟ นะครับ อี เอฟ อันนั้นคือจะถ่วงหน้ามากๆนะครับ เพราะว่าเลนส์มันค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แล้วก็หนักมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกแหละว่า เจ็ดสิบสองร้อย มันเป็นเลนส์ที่ค่ายไหนมีอะไรดีคือต้องยัดมาให้หมด มันเหมือนเป็นตัวชูโรงตัวเรือธงของค่ายนั้นเลยนะครับผม อันนี้เป็นวิดีโอนะครับจากตัว rf เจ็ดสิบสองร้อย สองจุดแปด นะครับ อันนี้เป็น Eye Detection อยู่นะครับผม ถ้าเกิดว่ามีอะไรมาบังเนี่ยก็จะเป็น Face Detection นะครับ อันนี้เปิดกันสั่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้กันสั่นตัวกล้องช่วยนะครับ กันสั่นเลนส์นะครับ สังเกตว่าภาพเนี่ยจะนิ่งมากๆเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ากันสั่นแต่ละโหมดเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ แต่ว่าก็ใช้โหมดแรกอย่างเดียวเลยนะครับ ในกรณีเปิดกันสั่นนะครับ อ่า เราจะลอง test โฟกัสดูนะครับ ให้คุณปองเขาเดินไปนะฮะ อ่า แล้วในกรณีที่เราซูมนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผม อ่า ซูมปึ๊บนะครับ ยังชัดอยู่นะครับผม การสั่นก็ถือว่าดีมากๆนะครับ อันนี้ผมซูมอยู่นะฮะ อันนี้ซูมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ระยะหนึ่งร้อยสามสิบห้า มีคนเดินผ่านนะครับ ก็ยังคงโฟกัสได้ดีอยู่นะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยคือสวยมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวรอคุณปอเขาเดินมานะครับ อ่า สังเกตนะครับว่าแทบจะไม่หลุดโฟกัสเลยนะครับ นี่ฮะ โอเค โฟกัสนะครับ ลองเข้าใกล้ๆ ยังโฟกัสอยู่นะครับ คือใกล้มากนะ อันนี้แม่งแบบใกล้จัดอะ อ่าถอยออกไปนะครับ คือโฟกัสถือว่านุ่มมากๆนะครับ ในส่วนของวิดีโอนะ อันนี้ test นะครับ กันสั่น แล้วก็ตัวโฟกัสของกล้องนะครับ อันนี้เราจะให้นางแบบเดินไปนะครับ เดินไปฝั่งนู้นครับ เออ เดินไป คือไม่หลุดเลยนะ เออ นี่กันสั่นนะครับ ไม่ได้ใช้กันสั่นตัวกล้อง ใช้กันสั่นเลนส์นะครับ แดดเริ่มมาแล้วนะครับ เดินถอยนะครับ เดินเข้านะครับ อันนี้เจ็ดสิบสองร้อยนะ นะครับผม โอเค อันนี้ระยะที่เจ็ดสิบนะ เราก็เดินแบบวนๆ อ่ะลองใกล้ๆดู ใกล้ๆนะครับ ก็ยังโฟกัสอยู่ คือดีเลยแหละนะ ออกไกล ไม่มีงอแง ไม่มีโฟกัสหลุดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับวิดีโอนะครับ ส่วนในเรื่องของ skin tone นะครับ skin tone ตัวนี้ก็มี skin tone ที่หวานมากๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปมาให้ดูแล้วกันนะครับ ถ่ายคนสวยเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งสาวๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ถ่าย landscape เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับ เพราะว่าภาพเนี่ยคมจนจรดขอบภาพเลยนะครับผม ในเรื่องของการถ่าย portrait ก่อนแล้วกันเนาะ portrait ที่ผมไปถ่ายมานะครับผม skin tone ตัวนี้เนี่ยผมถ่ายมาเป็นไฟล์ JPEG นะครับ คือขนาดไฟล์ JPEG อะแบบหวานแบบโอ้โหไม่รู้จะหวานยังไง คือมันมันละมุนมากๆอ่ะ คือเอาไปถ่ายสาวสาวชอบแน่นอนนะครับผมแบบอมชมพูหวานๆใสๆเลยนะครับ ใสกว่าตัว ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง แอล ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของการละลายหลังเนี่ยนะครับ ถ่ายที่ระยะ เจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ ก็ละลายหลังได้พอสมควร ไม่ถึงขั้นกับเปิด หนึ่งจุดสอง นะครับ เหมือนพวกตัว แปดสิบห้า หรือ ห้าสิบ นะครับ คือมันละลายหลังแบบมันยังเห็นว่าเอออยู่ที่ไหนอยู่นะครับ มันไม่แบบละลายจนเละไปเลยอันนั้น อันนั้นผมก็รู้สึกว่ามันแบบมันแบนเกินไปอะนะ แล้วก็ซูมในระยะ สองร้อย เนี่ยนะครับ ก็อันนี้ก็คือละลายเละเลย <laughs> นะครับผมก็คือวัตถุออกมาได้เด่นมากๆ แล้วก็การจัดโครงจัดขอบอะไรเงี้ยคือ คือก็ดีนะครับ สำคัญคือภาพคมมากๆ ดูปากผมนะ คมแบบมากๆนะครับ ตั้งแต่กลางภาพจนถึงจรดขอบภาพเลยนะครับ แบบไม่ต้องแต่งเลยนะ ไม่ต้องไปเพิ่ม sharp ไม่ต้องไปอะไรเลย คือมันคมจัดๆเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่กล้องที่เราใช้ด้วยแหละนะครับ ว่าเราใช้กล้องตัวไหนถ่ายด้วยนะครับ ผมใช้ ออส อาร์ เนี่ยก็คือแบบคมจัดๆแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าติดกับ อาร์ ห้า เนี่ยมันจะคมขนาดไหนนะ คือมันก็คมแบบมากๆเลยนะครับผม ส่วนการถ่าย landscape ก็สามารถถ่ายได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเปิด เอฟ สี่ ขึ้นไปเนี่ยคือคมทั้งภาพเลยนะครับ ยิ่ง สองจุดแปด เนี่ยก็คมแล้วนะ แต่ถ้าเกิด เอฟ สี่ เนี่ยมันก็จะมีความคมต่างกันนิดนึงนะครับ ชัดตื้นอะไรเงี้ยมันจะมีแบบให้ให้เราได้เห็นอยู่นะครับผม เอาไปถ่าย landscape ได้ ถ่ายดาวได้ ผมเอามาถ่ายดาวแล้วนะครับผมก็ได้หมดเลยนะครับผม ส่วนในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าถ่ายวิดีโอออกมาได้ดีนะครับ ก็ต้องเอ่ออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ คือสำหรับคนที่ใช้เลนส์ L ตัว อี เอฟ เนี่ยนะครับ อาจจะคุ้นชินนะครับว่าเฮ้ยถ้าเป็น Ultrasonic แบบ ยู เอส เอ็ม เนี่ยนะครับ เวลาเราโฟกัสเนี่ยมันจะแบบพึบพับพึบพับนะครับ แบบกระชาก แล้วก็มีเสียงนะครับ แต่พอที่เป็น เลนส์ L นะครับของตัว mirrorless ของ rf เนี่ยนะครับ การโฟกัสมันเปลี่ยนไปนะครับ คือมันชึบชับเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มความ smooth ขึ้นมานะครับ และสำคัญคือไม่มีเสียง ไม่มีเสียงโฟกัสนะครับ อย่างที่ผมใช้ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด เนี่ย ตัว อี เอฟ นะครับ คือมันโฟกัสเร็วแบบเร็วเกินไปอ่ะ จนทำให้วิดีโอมันไม่ มันไม่ smooth นะครับ แล้วก็มีเสียงโฟกัสด้วย ถ้าเกิดคุณใช้ไมค์ shotgun นะครับ เอามาถ่ายคลิปเนี่ย คือเสียงดังแน่นอน แต่พอเปลี่ยนมาใช้ rf เจ็ดสิบ สองร้อย เนี่ยนะครับ เป็นอัลตราโซนิกผมไม่รู้ว่ามอเตอร์ใหม่หรือมอเตอร์เก่า แต่ว่าเขาทำให้การโฟกัสนุ่มขึ้น แล้วก็ไม่มีเสียงด้วยนะครับ อันนี้คือผมต้องขอชื่นชมของทาง Canon จริงๆนะครับผม เดี๋ยวเลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ น่าจะมาพรุ่งนี้นะ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวก็จะลอง test ให้ดูนะครับ จะเอาเลนส์ตัวนั้นแหละมาถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ฟังเสียงโฟกัส ผมจะลองแบบเอามือไปใกล้เอามือออกมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองฟังเสียงโฟกัสแล้วกันเนาะ วิดีโอโอเคนะครับสำหรับ Mass Production หรือใครที่ทำ YouTube สองมุมกล้อง สามมุมกล้องก็แล้วแต่ และอยากได้ตัวเจาะสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่ดีๆเนี่ยผมแนะนำเลยครับ rf เจ็ดสิบ สองร้อย คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ด้วยความที่ skin tone สวยนะครับ โฟกัสไว โฟกัสเงียบนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการสั่นเนี่ยก็ handheld ได้ดีมากๆนะครับ ถือนะครับ แล้วก็แบบซ้ายขวาแค่นี้โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดเดินเนี่ยอาจจะต้องใช้การสั่นช่วย แต่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปต่อในโปรแกรมอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ผมก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ตัว hood นะครับอ่าให้ดู hood ก่อน hood เนี่ยจะเป็นแบบใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันคืออะไรพี่นะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะ มันจะเปิดทำไมวะนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งรู้ว่าว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเอาไว้เอาไว้หมุนฟิลเตอร์นะครับ มันจะมีฟิลเตอร์หนึ่งที่เขาเรียกว่า เอ็น ดี filter นะครับ เป็นฟิลเตอร์ที่สามารถปรับความมืดความสว่างได้นะครับ ในกรณีที่เราถ่ายในแสงจ้าๆเราไม่แล้วเราไม่ต้องการลด speed shutter เนี่ยนะครับ เออไอพวกฟิลเตอร์แบบนั้นอ่ะมันมันสามารถเอามาใส่กับตัวนี้ได้ พอเราใส่ปุ๊บใช่ปะโดยปกติถ้าเกิดเราใส่ hood อ่ะเราจะไม่สามารถหมุนได้ไงนึกออกปะเราจะต้องแบบถอด hood ก่อนแล้วก็ค่อยหมุนอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยคือมันเปิดไอเนี้ยขึ้นนะครับ แล้วมันจะเห็นตรงฟิลเตอร์พอดี เห็นปะเดี๋ยวผมจะพยายามให้เห็น เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันเห็นปะมันเห็นพอดีเลยนะครับ เราก็แบบหมุนหมุนหมุนตรงเนี้ยได้เลยนะครับผมคือ มันดีจัดๆนะครับ คือเขาใส่ใจมากๆถึงขั้นนั้น ไม่มีนะ ไม่มีแบรนด์ไหนทำแบบนี้นะ hood แบบเนี้ย เออ มี Canon อะทำมา ซึ่งเขาใส่ใจมากๆนะครับผม แล้วก็ในส่วนคอล่าก็ได้เป็นแบบใหม่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างล่างอะไรเงี้ย มันอาจจะดูเหมือนตัว อี เอฟ แหละนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแบบใหม่ ใส่แบบใหม่นะครับ หมุนอะไรเงี้ย เป็นแบบกรึบๆเลยนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัว Dial Ring ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นตัวปรับ ไอ เอส โอ นะครับผม หลายคนบอกว่าถนัดนะครับ แต่ผมไม่ถนัดนะครับ ผมว่าเอาไว้ตรงหน้าเลนส์เหมือนเดิมอ่ะ มัน มันดีแล้วนะครับ แต่มันเอาไว้หน้าเลนส์ไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันซูมยื่นนะครับ วงแหวนใหญ่จะเป็นแบบวงแหวนซูมนะครับ ตัวนี้จะเป็น manual focus นะครับผม เวลาเราหมุนเนี่ย อ่ะ เนี่ยก็หมุนซูมตรงเนี้ย หลายคนบอกว่าเออเอาซูมมาไว้ตรงเนี้ยคือถูกต้องแล้ว แต่ว่าผมอ่ะไม่ถนัดนะครับผม แต่ก็ปรับตัวได้นะครับ ถือว่าไม่มีปัญหานะครับ นี่ซูมจะเป็นซูมยืดนะ ซึ่ง ขอด่าหน่อยแล้วกันนะครับ เลนส์เกือบแสนเนี่ย ให้ซูมยื่นมาผมผมไม่ get ว่ะ เออ มันควรที่จะเป็นซูมแบบ optical เหมือนตัว เจ็ดสิบสองร้อย อี เอฟ สองจุดแปด นึกออกปะคือมันทำให้ซูมอ่ะดี เพราะว่าเวลาเราอยู่ในที่ที่มันชิดมากๆเนี่ยนะครับ แล้วการที่เรามีเลนส์ที่มันไม่ยื่นเนี่ย มันดีมากๆ ในเรื่องของ balance ในเรื่องของอะไรต่างๆ คือทุกอย่างมันดี แต่ตัวเนี้ยซูมยื่นนะครับ ผมก็ไม่รู้เหตุผลทำไมถึงมันถึงซูมยื่นกับเลนส์ราคาหนึ่งเกือบแสนน่ะนึกออกปะยังไม่รวมฟิลเตอร์ที่ต้องซื้อไม่รวมแบบติดกันลงกันรอยอะไรเงี้ยนะครับ คือไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำซูมยื่นนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมก็ใช้ได้แหละซูมยื่นเนาะแต่ว่ามันดูก้องแก๊งมันควรที่จะแบบพรีเมียมกว่านี้นึกออกปะผมว่า Canon อะเขาทำได้แต่ว่าเขาคิดว่าเออแบบเนี้ยมันคงจะดีแล้วอะไรแบบประมาณเนี้ยนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวนะครับ เอาข้อดีหลักๆที่คุณควรจะซื้อเลนส์นี้นะครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับ คนที่จะซื้อเลนส์นี้ได้ ไม่นับว่าคนรวยนะ เอาคนที่แบบคนที่แบบว่ามีเงินแบบพอดงพอดีอ่ะ คนที่จะซื้อเลนส์ตัวนี้นะครับหนึ่งแหละเป็นช่างภาพมืออาชีพที่ได้รับงานแบบที่ต้องใช้ เจ็ดสิบสองร้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน candid ของงานแต่งนะครับ หรือว่าจะเป็นถ่ายปริญญานะครับผม หรือคนที่ทำ mass production นะครับผมแล้วต้องการเลนส์สักตัวหนึ่งเนี่ยเอาไว้ถ่ายเจาะนะครับ ถ่าย candid อะไรเงี้ย คนที่แบบทำ YouTube YouTube นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ สายวิดีโอ สายภาพนิ่ง ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ข้อดีของมันเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยแหละนะครับ ก็คือภาพคมมากๆนะครับ เอาสายสายภาพเนาะ อย่างแรกเนี่ยภาพคมมากๆ อย่างที่สองเลยนะครับ ก็คือ skin tone เนี่ยหวานมากๆนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของความเนียนความเกลี่ยผิวอะไรเงี้ย ก็ตามสไตล์ Canon นะครับผม คือถ่ายสาวสาวติดใจแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการสั่นนะครับ ทั้งภาพนิ่งวิดีโอก็ถือว่าดีนะครับ เปิดการสั่นไว้ไม่เสียหายนะครับ ก็คือจะเอาไว้บนขาตั้งกล้องหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เปิดการสั่นไว้ก็คือโอเคนะครับผม ส่วนในเรื่องของสายวิดีโอจ๋าๆนะครับ ก็อย่างแรกเลยมอเตอร์เป็น ยู เอส เอ็ม นะครับ ก็เป็น ยู เอส เอ็ม ที่ไม่มีเสียงโฟกัสนะครับ แล้วก็โฟกัสเนี่ยนิ่มขึ้นกว่าตัว อี เอฟ เยอะมากๆเลยนะครับผม สายวิดีโอหรือว่าสายภาพนิ่งเนี่ยคือโอเคเลยนะครับ ขอแค่ว่าคุณเป็น mass production หรือว่าคนที่เป็นช่างภาพอ่ะ ก็ตัวเนี้ยเหมาะมากๆนะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่ซื้อมันเลยนะครับ แล้วก็ราคาประกันร้านเนี่ยถือว่าโอเคไม่น่าเกลียดเกินไป แต่ว่าประกันศูนย์อ่ะ เก้าหมื่นอ่ะ คือมันแพงไปนะผมว่า แต่ว่าถ้าเกิดมีเงินก็แล้วแต่นะครับ ก็ประกันร้าน เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ย ถ้าพูดถึงในเรื่องของราคาของ mass production หรือว่าคนที่เขาเป็นช่างภาพจริงๆเนี่ย ราคาเนี้ยถือว่าไม่แพงนะครับผม แล้วก็ข้อเสียอย่างเดียวที่เห็นนะครับ ก็คือนั่นแหละครับ ซูมมันยื่นนะครับ ก็เป็นข้อเสียข้อเดียวที่ผมพบมานะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว rf เจ็ดสิบสองร้อย ซื้อไม่ซื้อแล้วแต่เงินท่านนะครับผมก็ลองคิดพิจารณาดูดีๆนะครับผม จริงๆคนที่อยากจะซื้อเลนส์เนี้ยผมก็ อยากจะแนะนำว่าลองเช็คตัวเองก่อนนะครับว่าถ้าซื้อไปแล้วเนี่ยงานเนี่ยจะได้ใช้ไหมนะครับหรือว่าซื้อไปนอนตู้เฉยๆนะครับเงิน เจ็ดหมื่น กว่าบาทมันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่เหมือนกันนะครับก็ลองสำรวจตัวเองว่าเราเป็นช่างภาพสายไหนถ้าเป็นสาย portrait ถ่ายแบบสาวถ่ายนูดถ่ายผู้หญิงอย่างเดียวเนี่ยตัวนี้ผมว่าก็ไม่ควรซื้อนะควรที่จะไปซื้อพวกตัว rf ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง แอล หรือเป็น แปดห้า หนึ่งจุดสอง แอล ไปเลยนะครับ เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยเอาไปถ่ายแบบถามว่าถ่ายได้ไหมถ่ายได้แหละแต่ว่ามันมันไม่ได้ใช้เต็มประสิทธิภาพของมันนะนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว rf เจ็ดสิบสองร้อย f สองจุดแปด L IS USM นะครับชื่อยาวชิบหายนะครับผมก็หากใครมีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับตัวเลนส์นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้วิดีโอได้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะมาตอบให้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครอยากจะให้รีวิวเลนส์อะไรนะครับก็สามารถขอมาได้แล้วกันนะครับผมไม่ได้จะไปซื้อมาใช้หรอกนะครับก็อาจจะลองหาหาแถวๆนี้แหละลองไปยืมเขามาเล่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้แล้วกันนะครับมีคนขอ sony มานะครับเดี๋ยวผมขอไปเล่นแป๊บนึงก่อนผมอะสายหนอนอย่างแท้ทรูเออแล้วแบบ sony อะมันผมก็เล่นแหละนะก็ถ่ายบ้างแต่ว่ายังไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้แล้วกันเนาะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ดูได้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ